โอเคครับ หลังจากที่ลูกค้าได้รับของแล้วนะครับ ของก็จะได้รับของตามนี้เลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ ก๊อกน้ำก๊อกน้ำแล้วก็เอาอุปกรณ์ยึดจับนะครับ ก็จะได้ตามนี้เลยนะครับ หลังจากการติดตั้งแล้ว จะมีคลิปวิดีโอสาธิตวิธีการประกอบติดตั้งให้นะครับ ยางก็ใส่ข้างล่าง เราประกอบ นี่ก็ใส่เข้าไป สำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่สะดวกที่จะมาเจาะติดผนังนะครับสำหรับก๊อกน้ำนะฮะที่ตัวนี้นะครับ เราก็เอาตัวนี้มาติดที่ที่หูแขวนได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตก็คือเราก็ใส่ ใส่เข้าไปนะฮะอันนี้ก็ร้อยเข้าไป ครับ แล้วก็ร้อยออกมา แล้วก็ ร้อยร้อยเพื่อให้หาวิธีมัดนะครับ ให้มันอยู่อยู่กับตัว นะครับ อันนี้ครับว่า มีการผูกมัดไว้ นะฮะคีมมามัดนะ เพิ่มเติมนะครับ มัดให้อยู่นะครับ อันนี้เราก็สามารถที่จะเอา เอ่อก๊อกนะครับ นี่นะครับใส่เข้าไป นี่นะครับ แล้วก็มันก็จะติดอยู่กับตัวก๊อกนะครับ ติดอยู่กับตัวเครื่องกรองนะฮะทีนี้เราก็ถอดออกมานะครับ ใส่เข้าไป อ่า อย่างเงี้ย ก็จะติดกับเครื่องกรองได้เลย โดยที่ไม่ต้องไปเจาะผนัง แล้วก็จะมีสายยางน้ำดื่ม ต่อให้ มีตัวขันอันเล็กและก็อันใหญ่นะครับ แล้วก็มีซีลยางอยู่ในนี้ ในนี้ก็จะมีไส้กรอง พี พี ยู ดี เอฟ ซี ที โอ อยู่ในนี้ทั้งหมดแล้ว ไส้กรองอยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นข้อต่อสำหรับต่อเข้ากับก๊อกน้ำ อันนี้เราเราทำการต่อแล้ว แต่เดี๋ยวดูมีคลิปวิดีโอสาธิตให้ดูนะครับ วิธีการ อ่าละ ได้ประมาณนี้ เสร็จแล้วก๊อกน้ำเนี่ยเราเราไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวแล้วก็ได้นะครับ แต่ของเดิมเนี่ยมันมีเทปพันเกลียวอยู่ เพราะว่าเหตุที่ไม่ต้องใช้เทปพันเกลียวเพราะว่าตรงเนี้ยมันจะมีซีลยางดำๆอยู่เห็นไหมครับ มันก็จะเป็นตัว บล็อกน้ำให้น้ำรั่วไหลออกมาได้นะครับ ใส่เข้าไปเลย อันนี้ใช้หมุนเอา เริ่มทำการประกอบเลยนะครับ ตัวนี้เครื่องกรอง ยู เอฟ ก็จะไม่ยุ่งยากไม่ต้องมีปลั๊กไฟก็ต่อน้ำก็พร้อมใช้งานได้เลย เราจะตั้งแบบนี้ก็ได้นะครับ หรือถ้าเราเกะกะ อันนี้ผมได้ทำการเจาะน็อต ยึดพุกไปเรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะตัวนี้เราก็ใช้แขวนก็ได้นะครับ ผมก็จะใช้แขวนอย่างนี้เลย อุปกรณ์ก็มีตามนี้นะครับ ตอนนี้ไส้กรอง พี พี ก็จะอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับ ผมออกมา ไส้กรอง พี พี ก็แกะเลยก็แล้วกันนะครับ แกะเลยนะครับ เวลาประกอบเก็บเนี่ยก็จะมีเดือยอยู่ตรงนี้นะครับ เราจะต้องให้ให้ตรงรูนะครับ เราต้องใส่ซีลยางด้วยนะครับ ถ้าลืม ใส่มันจะรั่วนะครับ เวลาใช้งานมันจะรั่วออกมานะครับ มันจะ น้ำจะรั่วออกมานะครับ อันนี้เราก็ใส่ให้ตรงตรงรูนะครับ แล้วก็หมุนนี่ดึงดึงออกมาหน่อยมันจะได้ได้นะฮะ อันนี้เราใช้มือหมุนอาจจะไม่แน่นพอเราก็ต้องใช้ไม้ช่วย เอาละตึงมือนะครับใช้ตึงมืออันนี้เสร็จแล้วไส้กรอง พี พี ต่อมาก็เป็นไส้กรองคาร์บอนผง อ่า ไส้กรองก็อยู่ในนี้แล้วนะครับ ตัวนี้มีสองด้านนะครับ เห็นไหมฮะ เดี๋ยวผมแกะ แกะ อ่า ลักษณะเป็นนี้จะมีสองด้านนะครับ ด้านนี้จะต้องอยู่ด้านบน อันนี้จะอยู่ด้านล่างนะครับ ใส่เข้าไป ใส่ซีลยางนะครับ อย่าลืมนะครับ ซีลยางต้องใส่ แล้วก็อันนี้เช่นกันนะครับ ต้องใส่ให้ตรงรูเหมือนกันนะครับ เราก็หมุนเข้าไป ใช้อุปกรณ์ไม้ช่วย ขันนะครับ จะได้แน่นมากขึ้นนะครับ นี้ก็คลายออกมา เหมือนกันอันนี้จะเป็นคาร์บอนแท่ง ทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับ จะ ข้างไหนก็ได้แกะมานะครับ สับด้านได้นะครับ นะครับมันจะมีผงคาร์บอนอยู่ไม่เป็นอันตรายนะครับ เป็น เป็นเป็นผงคาร์บอน food grade นะครับ ถ้า กินเข้าไปในร่างกายก็ยังไม่เป็นปัญหาไม่เป็นอะไรนะครับ อันนี้เราก็ หมุนไป ใช้ไม้ขันช่วยนะครับ ให้แน่นๆเอาละเรียบร้อยโอเคครับสติกเกอร์มันหลุดไปนะครับ ผมเอาสติกเกอร์มาแปะเพิ่มใส่ไส้กรองทั้งสามไส้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเป็นไส้กรอง ยู เอฟ เราได้ใส่ไส้ ยู เอฟ เข้าไปแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องทำการขันให้แน่นอีกนิดนึงนะครับ ถอดตัวนี้ออกมาได้นะครับ แล้วก็ดึงตัวนี้ออก แล้วก็ขันให้แน่นๆนะครับ อ่าให้ตึงมือไม่งั้นเดี๋ยวน้ำจะรั่วซึมออกมาได้นะครับ ประกอบเข้าไปอันนี้เราก็ประกอบง่ายๆนะครับ ใส่เข้าไปดึงเข้าไป ดันเข้าไปนะครับ อันนี้ ตอนถอดอันนี้พอจะทราบนะครับถ้าถอดเนี่ยเราจะต้องเอามือกดเดือยตรงเนี้ยไอ้ไอ้ไอ้ขอบขอบเนี่ยลงมา ขอบลงมาแล้วก็ดึงดึงขึ้นนะครับถ้าเราไม่ถอดเนี่ยดึงไม่ออกถ้าเราเราไม่กดเนี่ยจะดึงไม่ออกนะฮะ อย่างเงี้ยเรากดปุ๊บเรากดใช้นิ้วนิ้วใช้เล็บจิกกด แล้วดึงถึงจะดึงออกแล้วเวลาใส่ก็แค่ดันใส่เข้าไปตรงๆเท่านี้เองฮะดึงไม่ออกแล้ว นะครับ ลักษณะอย่างนี้เหมือนกันเวลาใส่เราก็กดใส่เข้าไปเลยตรงๆอ่าให้สุดนะ ไม่ไม่มีอะไรยุ่งยากนะครับสำหรับไส้กรองอ่า ยู เอฟ ระบบ ยู เอฟ แค่นี้ครับ อ่าเราก็ทำการ ติดตั้ง สาย นะครับสายตัวนี้เราก็ติดตั้งไปแล้วนะไอ้เครื่องเครื่องตัวนี้ ก๊อกนี้นะครับเราก็ใส่เข้าไปตรงนี้เลย นี่นะครับ ส่วนสายเนี่ยเราก็นำมาต่อสายนี้ให้ให้ไปยาวพอสมควรนะครับหนึ่งม้วนเลยนะ อ่า เราก็ตัดตัดมาตามหน้างานของลูกค้าว่าต้องใช้ความสั้นความยาวแต่ละพื้นที่แตกต่างกันไปนะฮะ อันนี้เราก็เสียบเข้าไป ตรงๆเลยนะครับ เท่านี้เองฮะอยู่แล้วครับตอนนี้เราก็จะมาเสียบตัวนี้น้ำออก เราก็ดึงดึงตรงนี้ออก นะครับ ตรงนี้ผมอยู่ใกล้ๆนะผมก็จะตัดใกล้ๆเลยนะครับ จะใช้กรรไกรตัดหรือจะใช้คัตเตอร์ตัดก็ได้นะครับ บีบให้มันกลับไปกลมๆหน่อยนะ อันนี้ก็ใส่เข้าไปได้เลย ดันเข้าไปตรงๆนะครับร้อย อันนี้เราก็อาจจะอ้อมมาด้านหลังจะได้ไม่เกะกะ ส่วนตัวนี้ อยู่อย่างนี้นะครับไม่ต้องทำอะไร ส่วนสายน้ำเข้าก็คือเข้าอันนี้ อันนี้นะครับเราก็ถอดเหมือนกันดึง นะใช้เล็บจิกเหมือนกันเมื่อกี้นี้นะครับแล้วก็อันนี้ใส่เข้าไปได้เลย อ่ะเนี่ยดึงไม่หลุดนะครับ ตัวนี้ ผมจะไม่ตัดสายกันแล้วกันนะครับเพราะว่า มันอยู่ใกล้ๆเราก็ต่อเข้าไปเลยอันนี้ที่เราทำการติดตั้งแล้วนะครับ เรียบร้อย แค่นี้เองครับระบบ ยู เอฟ ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเพราะว่าไม่ต้องมีถังถังแรงดันแล้วก็ไม่ต้องเสียบปลั๊กไฟไม่ต้องใช้ไฟฟ้าแต่ยังคงต้องใช้แรงดันน้ำของการประปาที่มีแรงดันน้ำนะครับหรือถ้าที่บ้านมีปั๊มน้ำได้ก็ยิ่งดีนะแต่ถ้าไม่มีปั๊มมันแรงดันน้ำประปาก็พอได้อยู่ครับ อ่าหลังจากนั้นเราก่อนจะ ดื่มน้ำ เราต้องทำการล้างไส้กรองก่อนนะไส้กรอง พี พี คาร์บอนส่วนมากจะเป็นปัญหาที่คาร์บอนนะเราก็จะล้างไส้กรองคาร์บอนทั้งสองอันนี้วิธีการล้างก็คือ อย่างนี้นะครับ สายน้ำเข้ามาเข้า พี พี คาร์บอนผงคาร์บอนแท่งแล้วมันก็จะมาออกไส้กรอง ยู เอฟ นะครับทีเนี้ย เราเราจะต้องล้างตรงช่วงนี้ ช่วงนี้นะครับเราถอดออก เนี่ยถอดออกนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะฮะยกจิกแล้วก็ถอดออก ถอดออกนะครับอันนี้อันนี้มันขยับได้นะ ถอดออกปั๊บเราก็ล้างเพื่อที่จะให้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรฝุ่นฝุ่นของคาร์บอนผงคาร์บอนเนี่ยไม่เข้าไปตันไส้กรอง ยู เอฟ อ่าวิธีการล้างลักษณะเนี้ยเราเราอุปกรณ์ตามนี้เลยนะครับเราก็ วิธีล้างตอนนี้ถ้าเราเปิดน้ำมันก็จะมีปัญหาละเพราะมันชิดกำแพงเราก็ ยืมสายนี้มาใช้ก่อนนะครับ ยืมสายนี้มาใช้แล้วก็ดึงข้อต่อตรงนี้ออกมาใช้ นะดึงออกมานะครับ เราก็เอามาต่อกับตรงนี้ ต่อเข้ากับอันนี้ นะครับมันก็จะเป็นน้ำทิ้งละน้ำให้เราทิ้งแล้วนะครับ อันนี้ เรียบร้อยผมก็จะเปิดวาล์วน้ำเลยนะครับ เปิดน้ำ ทำการล้างไส้กรอง น้ำก็จะเข้าไส้กรอง พี พี แล้วก็ผ่านไส้กรองผงแล้วก็ใส่ผ่านไส้กรองคาร์บอนแท่ง คาร์บอนผงคาร์บอนแท่งนะครับแล้วถึงจะมาเป็น ยู เอฟ แล้วก็ค่อยมาเข้าคาร์บอนอีกทีหนึ่ง สังเกตจะได้ยินเสียงน้ำนะครับน้ำมันค่อยๆเติมเข้ามา อ่าผ่านทีละ ทีละไส้ทีละไส้นะครับเดี๋ยวก็จะออกมาเป็นอันนี้นะครับ กำลังจะมาถึงแล้วนะครับ ได้ยินจากเสียงน้ำอ่าออกมาแล้วนะครับ จะจะเห็น เป็นน้ำออกออกดำๆหน่อยนะครับ เห็นไหมครับน้ำจะออกดำๆไม่ค่อยใสนะฮะ อ่า เราก็จะล้างจนกว่าน้ำจะใสนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีผงคาร์บอนออกมา แต่ผงคาร์บอนพวกนี้ถ้าเกิดเข้าสู่ร่างกายก็ไม่เป็นไรนะครับ มันเป็นอ่าเป็นคาร์บอน food grade นะครับ เพียงแต่เราล้างเนี่ยจุดประสงค์การล้างเพราะว่า ผงคาร์บอนเนี่ยเศษผงคาร์บอนจะได้ไม่ไปตัน ไม่ไปตันไส้กรอง ยู เอฟ อายุการใช้กาอายุการใช้การใช้ไส้กรองก็จะยาวขึ้นนะครับ อ่าอันนี้จะเริ่มเริ่มใสขึ้นมาแล้วนะครับล้างจนใสนะฮะ ใสเร็วใสช้าก็อยู่ที่แรงดันน้ำของของลูกค้าแต่ละบ้านไม่เหมือนกันอันนี้เริ่มใสแล้วนะฮะ พอใสเสร็จแล้วเราก็โอเคเราปิดวาล์วน้ำก่อนนะฮะปิดวาล์วน้ำอ่า นะครับ ปิดวาล์วน้ำเราก็ถอดกลับเข้าไปที่เดิมนะครับถอดเราก็ถอดตรงนี้ นะครับจิกเอาเอาเนี่ย จิกแล้วก็ดึงขึ้นฮะออกมาแล้วครับลักษณะนี้นะครับ จิกแล้วก็ดึงขึ้น อ่าออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ ตัวเนี้ยเราก็มาเสียบอย่างนี้เหมือนเดิม เอาตัวนี้ แล้วตัวนี้ เราก็ไปเสียบน้ำดื่มใช่ไหมฮะ ออกจากน้ำดื่มตัวนี้ อ่าเสียบเข้าไปตรงๆแค่นี้เองฮะเราก็ได้แล้วส่วนตัวนี้เราก็เอากลับมาเสียบกลับเข้าที่เดิมนะฮะ อ่าล็อกลงไปเท่านี้เองครับก็ วิธีล้างไส้ สามอันล่างนะครับทีนี้ก็มาผ่านไส้กรอง ยู เอฟ แล้วเราก็เปิดน้ำได้เลยนะฮะ เปิดน้ำได้เลย น้ำก็จะผ่านใสสะอาดมาแล้วครับเข้า ยู เอฟ เข้า ยู เอฟ เสร็จแล้วกรองได้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ไมครอนนะครับ เครื่องกรองรุ่นนี้เราก็แนะนำสำหรับน้ำประปาในเขตพื้นที่ ประปาเขารับรองว่าน้ำประปาดื่มได้ก็จะดีและปลอดภัยนะฮะ ส่วนพวกน้ำบาดาลเราไม่แนะนำให้ใช้ไส้กรอง ยู เอฟ นะครับเราให้ใช้ระบบ อาร์ โอ อ่าโอเคตอนนี้ผมได้ยินสังเกตแล้วน้ำมันเต็มเข้าระบบแล้ว เราก็ ตัวนี้มันจะผ่านไส้กรองตัวนี้ตัวหนึ่งไส้กรองโพสคาร์บอนเหมือนกันนะครับจะปรับรสชาติสีกลิ่นคลอรีนต่างๆนะฮะให้ รสชาติน้ำดีขึ้นและสะอาดเพิ่มเพิ่มเติมมากขึ้น เปิดแรกๆนะครับมันก็จะมีลมอ่าเนี่ยนะฮะก็จะมี ผงคาร์บอนหลุดออกมานะ เราก็ เปิดจน จนมันใสนะครับ เครื่องกรองระบบ ยู เอฟ นะครับห้าขั้นตอนระบบ ยู เอฟ อันนี้เราก็แนะนำให้ใช้กับ พื้นที่ที่การประปาเขารับรองว่าน้ำประปาดื่มได้นะครับก็จะเหมาะสมถ้าเป็นพวกน้ำบ่อน้ำบาดาลพวกนี้เราแนะนำให้ใช้เป็นระบบ อาร์ โอ นะครับจะกรองได้ปลอดภัยมากกว่า แล้วทุกครั้งนะครับที่มีการเปลี่ยนไส้กรองคือไส้กรองเนี่ย พี พี นี่มีอายุประมาณอายุการใช้งานประมาณสามเดือนหกเดือนนะครับอันนี้ก็ประมาณหกเดือนอันนี้ประมาณหนึ่งปีอันนี้ก็ประมาณหนึ่งปีนะครับทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนไส้กรองทุกครั้งให้ทำการล้างไส้กรองตามคลิปวิดีโอที่สาธิตไปข้างต้นทุกครั้งเลยเพื่อที่จะได้ยืดอายุการใช้งานของไส้กรอง ยู เอฟ แล้วก็ปลอดภัยต่อการดื่มบริโภคด้วยครับ